ลองจับตาดูการขึ้นของชีบะรอบนี้ดูนะครับ ผมว่ามีโอกาสนะ Stochastic อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ต่ำมากแล้ว รอ เอ็ม เอ ซี ดี หักหัวขึ้น และรอสัญญาณซื้อ ผมว่าน่าจะมีโอกาสซื้อได้เลยอะ รอดูว่าสัญญาณซื้อจะมาตอนไหน ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณซื้อนะครับ อ่า ตอนนี้ สิบห้า นาที มีสัญญาณซื้อมาแล้วนะ ตัวชีบะ เดี๋ยวรอดูต่อไปตัว อ่า สามสิบ นาที ถ้ามีสัญญาณซื้อตัวนี้น่าลุ้นเลย สัญญาณซื้อของ Shiba inu นะครับ ไปแล้ว จับตาดูกันเอา